สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ไม้ประดับทุกทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็เปิดคลิปด้วย ดอกเยอบิล่านะครับ จริงๆจะพามาชมกุหลาบนะครับคลิปนี้ อันนี้ก็เป็นดอกเยอบิล่านะครับ หลากสีสันสวยๆเลยครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดี เอฟ ซี และพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ เนื่องจากไม่ได้ลงคลิปยาวนานมากเลยครับ ส่วนใหญ่จะลงเป็นคลิป short นะครับผม ลงคลิป short เยอะมาก ก็ไม่เท่าไหร่หรอก วันละคลิปครับ บางทีก็สองสามวันคลิปหนึ่ง นี่ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์ญี่ปุ่น สายพันธุ์จีนอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับกุหลาบ อันนี้ลงใหม่ๆเลยนะครับผม ลงใหม่ๆส่งตรงจากเชียงใหม่เลยครับ สวนใครไม่รู้ครับ มีหน้าที่ขายอย่างเดียวครับที่ร้าน ตุ๊กตาพันไม้ ตลาดต้นไม้คลองสิบห้า อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะครับผม อยู่ถัดจากเซเว่นปากคลองสิบห้า ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ เข้ามาในเส้นคลองก็จะเจอ ร้านกุหลาบอยู่ตรงข้ามกับลานจอดรถนะครับ ตรงข้ามลานจอดรถ นี่นะครับเป็นลานจอดรถนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ร้าน แผนกล้องไว้ให้ดู ข้างหน้านั้นเป็นถนนรังสิตนครนายกนะครับ นี่นะครับกุหลาบ ตัวนี้จะเป็นงานกระถางนะครับ ไซส์นี้ก็อยู่ สี่ร้อยกว่าบาท ต้นละสี่ร้อยนะครับ ราคา สี่ร้อย บาท มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆเลยครับกุหลาบสายพันธุ์นอกครับผม กุหลาบอังกฤษ กุหลาบเลื้อยพวกนี้นะครับ พวกสายพันธุ์วิกตอเรีย พวกแอนนาพวกนี้นะครับ มีพวกดับเบิลดีไลท์ นี่ครับ ดอกใหญ่สวยๆกันเลย เดี๋ยวพาชมทางด้านหน้า ตอนนี้เป็นที่ตั้งอยู่โซนในร้านนะครับ ขออภัยเรื่องแสงด้วยนะครับผม อันนี้ก็ถ่ายเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา นี่ครับ กุหลาบ งานกระถางครับผม ต้นละสี่ร้อยบาทนะครับ อยากได้เยอะๆก็มีส่วนลดนะครับผม
สวัสดีครับกุหลาบขายไง
ไซส์กระถางต้นละสี่ร้อยครับ
สี่ร้อย
ครับผม
อ่ะอันนี้คือ
แล้วต้นบีโกเนียครับ
ขายไงนะ
บีโกเนียร้อยห้าสิบครับ
มันเป็นยังไงอะล้มลุกปะหรือว่า
เป็น ใช่ใช่
ไปเรื่อย
ก็ล้มเหมือนกันครับ
ๆล้มลุก
ใช่ครับ
ก็คือหมดมีดอกแล้วตายปลูกใหม่อะไรเงี้ย อ๋อ
แต่ก็อยู่นานอยู่ก็ยังเลี้ยงต่อได้อยู่ครับ
ไม่เอากุหลาบอะกุหลาบอะนาน
<laughs>
ถ้าไม่ตาย
ใช่กุหลาบอยู่นานครับ
กุหลาบอยู่ไปเรื่อยๆเออ
อยู่ได้เรื่อยๆ
ถ้า ถ้าพวกเนี้ย
ขายพวกเป็นถุงขาวต้นละเจ็ดสิบบาทครับ
อ๋อถุงเท้าเจ็ดสิบบาท
ถ้าเป็นงานกระถางก็กระถางละสี่ร้อย
จริงๆมันเหมือนกันไหมพันเดียวกันไหม
อะไรครับ ก็มีเหมือนกัน
น่าดูดอกเยอะอย่าง
อ่าใช่ครับ
ดอกแน่น
ใช่ ไซส์ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กก็มีเหมือนกัน
ได้เนี้ย เหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้ก็สี่ร้อยใช่ครับ
สี่ร้อยเหมือนกัน อ๋อ
ต้นละสี่ร้อย กุหลาบอังกฤษกุหลาบเลื้อย ครับ เยอบิล่าต้นละห้าสิบบาทครับ ห้าสิบบาท อันนี้ก็มีลูกค้ามาถามนะครับผม ลูกค้ามาซื้อกุหลาบซื้อไม้ดอก นี่นะครับ สวยๆเลย กุหลาบอังกฤษสวยงาม
แล้วกุหลาบเท่าไหร่อ่ะกุหลาบ
กุหลาบกระถางสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยเลย
ใช่ครับ
แต่กุหลาบแพงนะ
อันนี้ต้นใหญ่
เนี่ย
<laughs> สายพันธุ์นอกดอกใหญ่ต้นใหญ่
สายพันธุ์นอกไอ้ต้นเนี้ย
เหมือนกันครับ
สี่ร้อยเหมือนกันเนี่ย
สี่ร้อยเหมือนกัน งานกระถางราคาเดียวเลย
แต่มันกุหลาบจะเลี้ยงยากหน่อยนะ
เป็นบางสายพันธุ์ครับ
ลดได้ไหมแม่กุหลาบ
ไซส์กระถาง
เนี่ยลดได้บ้างไหม
ไม่ได้แล้วครับ
สี่ร้อย
ใช่
แต่ต้นนี้สวยนะดอกนะ
สวยครับ
เอ้ยมันคนละต้นนี่หว่า
มันพันธุ์ใกล้เคียงกัน สีชมพูสวยๆ นี่ครับ อันนี้เป็นดอกบีโกเนียครับ บีโกเนียไม้ออฟฟิศไม้ห้องแอร์ นี่ครับตัวนี้เป็นกุหลาบอังกฤษกุหลาบเลื้อยล้วนๆ ครับก็กลับมาต่อกันนะครับผมหลังจากโดนลูกค้า ลุมนะครับเมื่อสักพักเกือบชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะสิบแปดนาฬิกาแล้วครับหกโมงเย็น เหลืออีกประมาณสิบนาทีก็หกโมงเย็นแล้วครับ โดนลูกค้าหลายเจ้าเลยนะครับผม มาเลือกกุหลาบเลือกอะไรกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์มงมาดนะครับผมต้นไซส์เล็กนะครับต้นถุงขาว อันนี้ราคาเดิมๆหน้าร้านจริงๆก็ขายอยู่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไซส์เล็กมงมาดเมื่อก่อนนี่แพงนะครับหากันน่าดูเลย นี่ก็เป็นจุยซี่ต้นเล็กนะครับ จุยซี่เทเลซ่า ดอกสวยๆครับดอกสีส้มสดใส นี่นะครับดอกบีโกเนีย ไม้ห้องแอร์ไม้ออฟฟิศพวกนี้ครับ ปลูกทนทาน ขออภัยนะมันสั่นๆหน่อยนะครับ จึ๊บปึ๊บ โอ้นี่ครับอันนี้พันธุ์มูแรงยังไม่บานนะครับผม มูแรง นี่ครับกุหลาบอังกฤษกุหลาบสายพันธุ์นอกล้วนๆเลยนะครับวันนี้ อืมนี่ดอกสวยๆโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็พามาชมกันประมาณนี้นะครับ สำหรับ อี พี หน้าก็ ไม่มีอะไรนะครับก็น่าจะพาชมกุหลาบเหมือนเดิมนะครับลงใหม่ก็จะลงให้ชมนะครับ ต้นไม้มาลงใหม่ก็จะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆมีไม้อื่นๆก็มัน ตามฤดูกาลนะครับหน้าฝนก็ต้องเล่นไม้ที่มันทนๆ ไม้บางอย่างเจอน้ำฝนเจออะไรก็เชื้อราเล่นแบบ ต้องขนทิ้งนะครับ <laughs> ทิ้งเยอะมาก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมประมาณนี้นะครับ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ